ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะวันนี้ก็ จะมารีวิว เตียงพับ นะเตียงพับ 3 บาน เอ้ย3 พับนะฮะ เตียงนอนนะฮะ น้ำหนัก 5.8 กิโล ขนาดสินค้า กว้างยาวสูงนะฮะ กว้าง60นะครับคือกว้าง ยาว108ถ้าใครสูงเกิน185ก็ <laughs> ลำบากนะฮะ26สูงจากพื้นมา26เซน น้ำหนักโดยรวมนะนี่ อันนี้คือสินค้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะแกะกล่องนะเดี๋ยวเราเปิดมา จะเป็นอย่างไรนะ แกะกล่องมาก็ เจอแบบนี้เลยครับ ใช่ฮะ ช่วงนี้เข้าสู่ หน้าฝนแล้วครับรถดำอาจจะ ไม่ค่อยมีงานครับ เนี่ยคุณทรัพย์ก็เลยสั่งเตียงมานอนเล่นนะ เดี๋ยวจะเอาออกมานะครับ ครับก็จะเป็นแบบนี้ ห่อพลาสติกมาก็โอเคนะสินค้านะ สั่งจากเน็ตนะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับราคา เดี๋ยว ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวแกะดูนะฮะ เดี๋ยวจะกางให้ดูนะครับ มันจะเล็กหน่อยนะครับซึ่งนี้168นะฮะนี่ฮะยาวไปนี้ เฮ้ย185ครับความยาว แล้วก็สูง26ครับสูง26เนี่ยขาขึ้นมา กว้าง85ครับ นี่ผู้ทดสอบ ครับก็โอเคนะครับราคาสินค้า เหมือนจะยืด
แต่
ตัวนี้จะเล็กนะ มันเหมือนมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับไม่มีอะไรครับสั่งของ จากอินเทอร์เน็ตนะช่วงนี้ งดช็อปครับสั่งของทางเน็ตอย่างเดียวครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับ ส่งของครับพนักงานส่งของนี่ก็บอกอู้ ของเนี่ยตอนนี้ยังส่งไม่เสร็จครับ มืดแล้วนะครับ ผมก็รีวิวตอนมืดแล้วครับตอนนี้ก็ พนักงานส่งออกว่าเหลืออีกเยอะเลยครับ คือต่างคนต่างไม่ออกช็อปนะครับช็อปทาง อินเทอร์เน็ตเอาครับ ตามแอปต่างๆนะตามร้านต่างๆงานก็เลยเยอะมากครับรายได้น่าจะดีครับแต่ก็เสี่ยงนะครับช่วงนี้ ก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาแบบ นะฮะอันตรายมากครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับซื้อเตียงนอนมานอนแล้วครับหน้าฝนครับดูครับจะจอดนอนแล้ว ครับก็ ทีนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ